สวัสดีครับ Fund Today by KTAM 20 มกราคม 2025 วันนี้ Inauguration Day นะครับ กองทุนต่างประเทศส่วนใหญ่หยุดทำการไม่ใช่เป็นเพราะสาบานตนนะ แต่เป็นเพราะเป็น มันตรงกับวันมาร์ตินลูเทอร์คิงจูเนียร์ด้วย แล้ววันนี้ก็ถูกกำหนดให้เป็นวันสาบานตนเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีของทรัมป์นะครับ นะต่างประเทศส่วนใหญ่หยุดเลยเข้าไปเช็คใน ktam.co.th ได้นะครับใน Fund Calendar นะ ก็เท่าที่ดูคร่าวๆนะก็จะเป็นกองทุนญี่ปุ่นเนี่ยยังเปิดอยู่ นะครับนอกนั้นก็ลองเช็คดูถ้าใครจะซื้อขายอะไรเนี่ย ตรวจสอบปฏิทินก่อนทำรายการนะครับส่วนกองทุนที่อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับอเมริกาแต่ว่า เกี่ยวข้องกับเงินดอลลาร์เนี่ยก็หยุดนะอย่างตัวที่หยุดประจำ เวลาที่สหรัฐหยุด นะมันก็อย่างกองทุนเวียดนามเนี่ยมันอาจจะดูว่ามัน เกี่ยวข้องยังไงแต่ว่า ปกติอเมริกาหยุดเวียดนามก็หยุดด้วยนะนอกนั้นก็กองทุนจีนก็หยุด กองทุนอะไรที่เป็น ETF ในอเมริกาเนี่ยก็หยุดหมดอยู่แล้วนะครับนะลองดูได้แต่ว่า เท่าที่ดู กวาดตาดูเนี่ยญี่ปุ่นเปิดนะแล้วก็เป็นตัวที่เราให้เข้าอยู่ตอนนี้ด้วย นะครับนักลงทุนเนี่ยก็เพ่งจุดโฟกัสนะครับไปที่ Executive Orders ซึ่งถูกคาดหมายว่าจะรัวเซ็นเข็นออกมาหลังพิธีสาบานตนเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีวันนี้ ยืนยันวิวของเรานะครับสั้นๆ ก็คือความจริงเกี่ยวกับนโยบายของทรัมป์จะทยอยเปิดเผยให้ตลาดรับรู้ตั้งแต่สัปดาห์นี้เป็นต้นไป เราคาดหวังว่าข้อเท็จจริงซึ่งควรมีเหตุผลกว่าสิ่งที่ผู้คนมโนคิดกันไปเองว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ น่าจะช่วยคลายความวิตกกังวลของนักลงทุนในตลาด ในช่วงสุดสัปดาห์เนี่ย ตลาดคริปโตก็ เรียกว่าคึกคักมากหลังจากที่ทรัมป์ นะออกเหรียญของตัวเองชื่อทรัมป์เลย ออกมาแล้วก็พุ่งกระฉูดเลยนะแต่เมื่อช่วงเช้ามืดวันนี้ก็ โดนcorrection ลงมาแบบรุนแรงมากนะก็ยังคิดว่า สภาพคล่องในตลาดนี่ยังสูงมากดูพฤติกรรมละ แต่ว่าในตลาดคริปโตก็อาจจะมีทั้งผู้เล่นที่ เทรดแบบ spot นะแบบ future ใช้เลเวอเรจกันเยอะนะไอ้ความผันผวนระดับนี้เนี่ยก็ทำให้ เกิดการล้าง position กันได้นะครับก็ ยังไงเรื่องพวกนั้นก็อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับผู้ลงทุนที่ลงทุนในกองทุนอยู่แล้วนะแต่ว่าเป็นเห็นว่าตลาดแบบนี้มันคือตลาดที่สภาพคล่องสูงนะสภาพคล่องสูงก็เพราะว่าเฟดมีมุมมองที่ค่อนข้างจะผ่อนคลายกว่าที่ควรจะเป็น นั้นไอ้ที่เราตีความไปเมื่อสัปดาห์ก่อนนะครับอย่าง โฟกัสไปที่คำพูดของผู้ว่าการเฟดคนสำคัญคริสโตเฟอร์วอลเลอร์ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเขาดู dovish เขาดูผ่อนคลายมาก นะก็เห็นว่าเป็นโอกาสในการลงทุนหลาย ๆ อย่างเลยนะ หลาย ๆ อย่างแล้วก็การลงทุนในตอนนี้ ช่วงครึ่งหลังของ มกราคมนะครับหลังจากการปรับฐานพักฐานในช่วงครึ่งแรก ตอนนี้เราก็เห็นแล้วว่าสภาพคล่องมันกลับมา และบรรยากาศการลงทุนก็กลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่ง นะครับวันนี้นะก็จะได้เห็นคงคิดว่าหลังจากสาบานตนปุ๊บปกติสไตล์ของทรัมป์เขาจะเซ็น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  executive order ออกมานะผมคิดว่า fact อ่ะที่ออกมาเป็นข้อเท็จจริงอ่ะมันไม่น่าจะแย่รอบนี้เขาน่าจะมีเหตุผลทำดีลมี business agenda ที่ชัดเจน นะก็อย่าไปยึดติดกับสมัยแรกของทรัมป์นะปูพื้นไว้อย่างนี้ แล้วก็อย่าลืมชื่อประธานาธิบดีนะครับสำหรับผมเองในเวลาตั้งหลักในการคาดการณ์เกี่ยวกับนโยบายต่างๆเนี่ยประธานาธิบดีอีลอนทรัมป์นะประธานาธิบดีอีลอนทรัมป์นะครับอีลอนมัสก์ก็มีเป็นคนที่มีธุรกิจในจีนเยอะมาก เราเชื่อมั่นอย่างยิ่งว่ากองทุนหุ้นจีนนะครับทั้ง KTA Shares และ KT China ซึ่งวันนี้อยู่ทำการตามตลาดสหรัฐนะ น่าจะได้รับประโยชน์สูงสุดจากความเปลี่ยนแปลงดังกล่าว นะครับก็ให้ไว้หลายรายการละถ้ารายประเทศเนี่ยในปีนี้ผมเชื่อว่าหุ้นจีนจะเป็นแชมป์โลกเลย หุ้นจีนได้เป็นแชมป์โลกสำหรับปี 2025 ถ้าเทียบรายประเทศ ถ้าเทียบราย sector ปีนี้ Big Story อยู่ที่ KT Energy KT Energy เรายังไม่เห็น นโยบาย deregulation จากคริสไรท์ รัฐมนตรีพลังงานคนใหม่ออกมาเรายังไม่เห็นนะ แล้วก็ตลาดก็ยังไม่ได้รับรู้ความเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับนโยบายที่เกี่ยวกับ demand ไปโฟกัสเรื่องของ supply ผมคิดว่าเป็นแค่ครึ่งเดียวของ story Big Story อยู่ที่ demand นะทรัมป์จะดำเนินนโยบายออกกฎหมายอะไรใหม่ยังไง เพื่อจะ ปรับสมดุลเรื่องของ energy transition เพิ่มการใช้พลังงานฟอสซิล แล้วก็ใช้พลังงานฟอสซิลกันอย่างยาวนานยิ่งขึ้น ไม่มี phase out ไม่เลิกไม่ลาไป นะซึ่งจะส่งผลอย่างมากต่อ valuation ของหุ้นกลุ่ม oil and gas นะครับ อันนี้ก็ยังเป็นที่ว่านะระดับเนี้ยตลาดยังไม่ได้รับรู้นะตลาดยังไม่ได้รับรู้นะครับ Big Story อยู่ที่ KT Energy ที่ว่าคงจะอยู่กันได้ยาวๆ แล้วก็ตัวของสินทรัพย์ทางเลือกนะสินทรัพย์ทางเลือกเรายังอยู่กับKT Blockchain KT Bitcoin ETF Fund of Funds UI นะซึ่งอาจจะมีข่าวดีนะครับ ก็แล้วแต่ท่านนะ ก็ จะกรุณานะครับ ก็จะเปิดให้ผู้ลงทุนรายย่อยได้เข้าถึงอะไรแบบนี้ได้นะ ก็เดี๋ยวลองคอยติดตามพร้อม ๆ กันนะผมก็ไม่ได้ทราบอะไรมาก นะครับ ก็บล็อกเชนคริปโตนะครับบิตคอยก็น่าจะเป็นตัวนำอยู่ในภาวะตลาดที่regulation ก็น่าจะเอื้อนะครับ executive order แรกๆเนี่ยจะออกมาเกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีเลยนะ ก็อาจจะมีการ take profit บ้างการ take profit เนี่ยเกิดแล้วเมื่อช่วงเช้ามืดวันนี้ ก็น่าจะเป็นอะไรที่ดีตลาดยังค่อนข้าง cautious ผมยังคิดว่า dip ตรงนี้ลงมาเนี่ยไอ้บิตคอยลงมาจากเกิน 105,000 ลงมาเหลือ100,000ตอนนี้เหลือเท่าไหร่ ผมคิดว่าเป็น dip ที่ควรจะ buy นะลงมานั่งอยู่ตรงประมาณ100,000เนี่ยแล้วก็เหรียญต่างๆก็ ลงมาเรียกว่ามี correction พอสมควรเลยเป็นการล้าง position โดยเฉพาะพวก leverage position เนี่ยก็เป็นโอกาสในการเข้านะแต่วันนี้ blockchain แล้วก็ Bitcoin ETF เนี่ยมันเข้าไม่ได้ตลาดอเมริกาปิด นะครับก็ว่ากันพรุ่งนี้แต่คิดว่าเป็นระดับราคาแบบนี้ยังไงก็ควรจะเข้านะ เป็นปีที่3ของ KT Blockchain แต่ว่า ก็ด้วยความระมัดระวังนะไม่ได้ให้วาง position ที่ใหญ่อะไรมากแต่ว่ายังถือเป็นตัวหลักตัวหนึ่งนะเราระมัดระวังเพราะมันเป็นปีที่3เนี่ยมันดีมา2ปี ปีที่3ก็ไม่ง่าย นะแต่ว่าแล้วก็ถ้าเกิดว่ามันดีมากๆเนี่ยอาจ จะมีการ take profit ปิด position เลิกไประหว่างปีก็ได้นะถ้ามันดีมากๆนะแต่ผมคิดว่าถ้าระดับเนี้ย ยังไม่จบสำหรับ KT Blockchain แล้วก็ Bitcoin ด้วย นะแต่ระหว่างปีเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเล่นทุกทั้งปีผมคิดว่า สำหรับ Bitcoin Crypto เนี่ยอาจจะไม่ได้ดีทั้งปี อาจจะแบบมีจุดพีคในปีนี้ ก็เป็นได้อันนี้ตั้งธงไว้ก่อนแต่ว่าตัวที่ว่ายาวๆเนี่ยก็ได้เป็น KT Energy นะครับ นะแล้ว ก็แชมป์โลกก็ได้เป็นหุ้นจีน นะ สำหรับวันนี้ FIF หยุดเยอะมากกองทุนหุ้นญี่ปุ่นเปิดซื้อขายตามปกตินะครับณระดับนี้นี่คือ225ต่ำกว่า 40,000 ยังคงน่าซื้อสะสม KTJP Fund ก็วันนี้ บวกขึ้นมา ประมาณ 1.37% นะตอนนี้เลยนะก็ขึ้นมาทดสอบนะก็เริ่มทดสอบ9 เอ้ย 39,000 นะ 38,900 กว่านะทดสอบ 39,000 วันนี้วันก่อนที่ลงไป 38,000 เอาอยู่ใช่ไหม 38,000 เอาอยู่ก็วันนี้กลับขึ้นมาทดสอบ 39,000 ตลาดญี่ปุ่นจะเป็นตลาดที่เราคิดว่าเราเล่นกับเรื่องของความคาดหวังเกี่ยวกับ BOJ นะมาเจอแรงกดดันในเดือนนี้เพราะว่าเดี๋ยวอีกไม่กี่วัน BOJ จะประชุมนะครับก็23 24นะ จะประชุมแล้วก็คนคาดหมายว่าจะมีการขึ้นดอกเบี้ยนะมี2 scenario ทบทวนกันนิดนึงนะครับเกี่ยวกับ BOJ นะถ้าขึ้นดอกเบี้ยได้แปลว่าความมั่นใจว่าขึ้นแล้วหุ้นไม่ลงขึ้นแล้วเศรษฐกิจไม่แย่ สามารถที่จะเดินหน้าให้มีการปรับขึ้นค่าจ้างอย่างดีได้ ในช่วงกลางเดือนมีนา นี่คือกรณีแรกถึงขึ้นดอกเบี้ยได้แปลว่าเขามั่นใจมากๆว่าเศรษฐกิจดีแล้วก็หุ้นไม่ตก นะครับถ้าไม่ขึ้นก็แปลว่า ตลาดก็จะรับรู้เป็นคำ-2แล้วหลังจากเดือนธันวาที่ควรขึ้นแล้วไม่ขึ้น นะก็จะรับรู้กันแบบธาตุแท้แบบจริงๆเลยว่า BOJ ไม่น่าขึ้นดอกเบี้ยละ นะเพราะฉะนั้นหุ้นญี่ปุ่นอย่าวิ่งปู๊ดเลย กลัวที่225ก็เป็นอะไรที่เราชอบมากนะครับด้วยเงื่อนไข logic แบบนี้นะ ขึ้นมาแรงๆอย่างวันนี้ก็ยัง 39,000 เองต่ำกว่า 40,000 เอาหมดนะครับต่ำกว่า 40,000 เอาหมดเพราะฉะนั้นวันนี้ให้กองเดียวนะวันหยุดมันเยอะ กองหยุดเยอะให้กองเดียวนะครับ KTJP Fund KTJP Fund นะวันนี้ นะครับผมประมาณนี้นะเพราะว่าเดี๋ยววันนี้ผมต้อง ไปประชุม <laughs> เข้าออฟฟิศไปประชุมนะวันนี้ก็เลยมาเจอกันด่วนนิดนึง8โมงนะแล้ววันพรุ่งนี้ ก็กลับมาพบกัน8โมงเท่าไหร่นะ8:55เหมือนเดิม นะพรุ่งนี้8:55 55เหมือนเดิมนะครับวันนี้แค่วันเดียวนะที่มาเร็ว พี่ที่มนครับมุมมอง KT Energy ก็เป็น Big Story ในปีนี้คนยังไม่เห็นอีกครึ่งหนึ่งของ Story ก็คือฝั่ง Demand กฎระเบียบเกี่ยวกับ Demand ที่จะกระตุ้น Demand นะซึ่งอันนี้จะเป็นเรื่องใหญ่แล้วก็ให้วิ่งเยอะวิ่งยาวได้แต่ผมคาดหวังมากกับเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่อง Supply นะเพราะฉะนั้น KT Energy ก็ผมคิดว่าถ้าตลาดสัปดาห์นี้ตลาดมันดีเนี่ยมันก่อนนี้ไป คุยที่ Wealth Republic ไปคุยกับพี่ลี นะผมคิดว่าแกก็ท่านก็ถามว่า พี่ก็ถามว่าจังหวะที่จะซื้อ Energy จะทยอยซื้อหรือจะยังไงใช่ไหม ผมก็บอกไปว่าผมคาดหวังว่าสัปดาห์นี้ถ้าตลาดภาพรวมมันดีนะ Energy อาจจะย่อน้ำมันอาจจะย่อบ้าง คิดว่าหวังว่าอย่างนั้นนะ Energy น้ำมันอาจจะย่อบ้างเพราะว่ามันชอบขึ้นลงสวนกับตลาดภาพรวมเลยเพราะหุ้นเทคโนโลยี นะหรือว่าอาจจะซึมๆแบบ sideway อะไรอย่างเนี้ยก็ซื้อได้ละ คิดว่าสัปดาห์นี้อาจจะมีโอกาสที่จะซื้อ Energy ได้ก็แบ่ง ถ้าพรุ่งนี้เปิดมาก็ แบ่งไม้ไป3ไม้อะไรเงี้ยซื้อในสัปดาห์นี้ถ้าใครยังไม่เข้านะครับ KT Energy นะผมเน้น KT Energy ไปก่อนส่วน KT Oil นี่เดี๋ยวดูเป็นวันๆว่าถ้าราคาน่าสนใจก็ค่อยเข้าแบบ trading แต่ว่าเน้น KT Energy คิดว่าในปีนี้จะเน้นมากๆนะครับสัปดาห์นี้ได้มีโอกาสอาจจะย่อลงมาบ้าง นะถ้าตลาดภาพรวมดีเนี่ย Energy อาจจะย่อลงมาบ้าง คุณแบมแบมครับ KT Energy ต้องลุ้นผลประกอบการไหม ในเรื่องอนาคตอ่ะสีผมคาดหวังเนี่ยไม่ใช่ว่าผลประกอบการดีไตรมาสนี้อะไรแบบนี้หรือว่าแค่ปีนี้อย่างนี้นะ แต่ว่าผมคาดหวังว่า ในการทำ DCF อ่ะ สิ่งที่เปลี่ยนแปลงสำหรับ KT Energy ก็คือบริษัทต่างๆเนี่ยจะต้องมีการปรับ assumption ปรับสมมุติฐานเกี่ยวกับ cash flow หรือกำไรในอนาคตที่มันไกลๆหน่อย นะคือผมคาดหวังว่ารัฐบาลของทรัมป์เนี่ยรัฐมนตรีพลังงานคริส ไรท์เนี่ยที่เขาเป็น CEO ของบริษัทน้ำมันอ่ะ เขาได้มีมาตรการที่จะสนับสนุน demand ความต้องการใช้ พลังงานฟอสซิลความต้องการใช้น้ำมัน นะใช่สนับสนุนความต้องการใช้น้ำมันให้ยังใช้ไปอีกนาน ให้ไม่เลิกใช้ นะซึ่งเรื่องนี้จะทำให้แบบเรื่องของ oil phase out oil demand peak มันหายไป แล้วก็ต้องทำ valuation กันใหม่สำหรับหุ้นกลุ่ม oil and gas ว่าน้ำมันยังใช้คู่กับพลังงานใหม่ไปไม่เลิก นะเพราะฉะนั้นไม่ได้มานั่งลุ้นผลประกอบการ ใกล้ๆแต่ว่ามันเป็นเรื่องระยะยาวซึ่งจะยกระดับของ valuation ยกระดับของ ไอ้ cash flow ระยะไกลของหุ้นกลุ่มนี้นะผมจะย้ำเรื่องนี้มากนะเพราะเรื่องนี้ไม่ได้ถูกรับรู้ในตลาด นะเพราะฉะนั้น energy เนี่ย big story คือเรื่องนี้นะครับ คุณดอยครับอ้าวไม่มาเร็วมีรายการไหนคราวนี้ ก็เดี๋ยวต้องเข้าไปประชุมที่ออฟฟิศ ต้องจัดเร็วนิดหนึ่ง นะ ก็เฉพาะวันนี้พรุ่งนี้ 8:55 เหมือนเดิมนะพรุ่งนี้ 8:55 เหมือนเดิมนะครับขอบคุณมากนะที่ เปลี่ยนเวลาก็มาเจอกัน คุณกงหรือคุณกองนะ healthcare ดีไหมครับช่วงนี้จะเข้าซื้อ ผมว่า healthcare เนี่ย ถ้าในระหว่างปีเนี่ยมันมีความเสี่ยงถดถอยเข้ามามันจะมีโอกาส outperform ได้บางช่วง แต่ว่าตอนนี้คุณยังไม่เห็นหรอกว่ามีความเสี่ยงเศรษฐกิจถดถอยในอเมริกา หรือเปล่าเมื่อไหร่ นะเดี๋ยวผมบอกว่าinverted yield curve และ yield curve หาย invert นะมันคือครบองค์ประกอบครบสัญญาณแล้วที่บอกว่าเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยมีความเสี่ยงที่จะถดถอย แต่ว่าถ้าดูปัจจัยแวดล้อมณปัจจุบันเนี่ยแทบจะไม่เห็นความเสี่ยงถดถอยเลย นะแต่ว่าความเสี่ยงถดถอยมาจากไหนล่ะก็คือคนทั้งเทรดเดอร์ผู้ลงทุน นะครับทั้งภาคธุรกิจทั้งผู้บริโภคเนี่ยไม่คิดว่าจะถดถอย นะมันจะถดถอยได้ก็คือมีปัจจัยบางอย่างที่ทำให้คนช็อก และทำให้เกิดความไม่รู้บางอย่างเข้ามานึกถึงโควิดนะแต่มันคงไม่เป็นอย่างนั้นคนรู้แล้วใช่ปะมันต้องมีอะไรบางอย่างที่คนยังไม่รู้ แล้วเข้ามาช็อกทำให้เกิดความไม่รู้ทำให้เกิดความไม่มั่นใจหยุดบริโภคหยุดลงทุนอย่างฉับพลัน นะตรงนั้นเศรษฐกิจถดถอยเลย แล้วก็ตลาดไม่ได้ตั้งการ์ดไว้ด้วยถูกไหมคือไม่ได้ตั้งการ์ดสำหรับเรื่องนี้ตลาดตั้งการ์ดสำหรับเรื่องตั้งการ์ดสูงสำหรับเรื่องเศรษฐกิจไม่ถดถอยแล้วเฟดจะ หรือเงินเฟ้อขึ้นแล้วเฟดจะไม่ลดดอกเบี้ยตลาดตั้งการ์ดเรื่องนี้ แต่ตลาดไม่ได้ตั้งการ์ดไม่ได้ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจถดถอยเลย นะเพราะฉะนั้นถ้ามีปัจจัยช็อกเข้ามาแล้วทำให้ความคาดหวังนี้เปลี่ยนไปอย่างรุนแรงเนี่ยจะถดถอยลงดิ่งเลย นะแล้วก็สิ่งที่จะดีที่สุดก็น่าเป็นแบบ KT Bond KTW Corp นะครับส่วน KT Healthcare ก็น่าจะ outperform หรือว่าสร้างผลตอบแทนที่ดีกว่าหุ้นกลุ่มอื่น ซึ่งอาจจะมี big correction นะในกรณีแบบนั้นนะถ้ามีช็อคเข้ามาแต่ถ้าไม่มีช็อคเข้ามาเนี่ย Healthcare ก็ยังแบบ เฉยๆก็ยังเป็นกลุ่มที่ถูกมองข้าม นะเพราะฉะนั้นอย่างนี้เอายังไง ก็ ถ้าจะสะสมณตอนนี้ผมว่าถ้าสนใจสะสมณตอนนี้ผมว่าก็ใช้ได้นะค่อยๆซื้อคืออย่าไปซื้อบนความคาดหวังว่ามันไม่ได้ว่าเป็นอะไรที่ร้อนแรงอะไรจะขึ้นนะ ซื้อบนความคาดหวังว่าถึงเวลาแล้วถ้าสภาวะที่เหมาะสมอย่างที่ผมเล่าไปอ่ะ healthcare มันน่าจะ outperform นะแล้วก็เราสะสมตอนนี้ก็เป็นอะไรที่เขาเรียก undemanding ไม่ได้เป็นอะไรที่คนต้องการเท่าไหร่ ราคาก็ใช้ได้ นะครับค่อยๆซื้อไปเหมาะกับ DCA นะสำหรับ healthcare เหมาะกับ DCA นะก็ หรือซื้อ IMF เนี่ยต้นปีก็ทยอยซื้อไปยังไม่ต้องเร็วมากนะครับ คุณดอยครับตอนนี้บล็อกเชนมาตัวเดียวเลยที่ Energy ทรงบล็อกเชนเดี๋ยวมันดูนี้แล้วกันนะว่ามันจะมี correction เลยหรือเปล่า มันจะมี sell on fact อะไรหรือเปล่านะ เพราะว่าที่ผ่านมามันก็ดีมาก เพราะว่าคนก็รู้กันแล้วว่าเดี๋ยวทรัมป์จะประกาศ executive order เกี่ยวกับ cryptocurrency เพราะฉะนั้นวันนี้ก็มันอาจจะมีได้หมด มันอาจจะเป็นได้หมดอ่ะ นะแล้วก็อาจจะมี sell fact sell on fact ก็คือมีคนขายดักหน้า sell on fact กันตั้งแต่เมื่อตอนเช้ามืดแล้ว เพราะฉะนั้นตลาด ค่อนข้าง cautious ในเรื่องนี้ นะเป็นเรื่องที่ดีเป็นตลาดที่ healthy เป็น healthy correction ในตลาดคริปโต เมื่อเช้ามืด นะเป็น healthy correction ผมคิดว่าถ้าแบบนี้ดีแบบนี้โอเคนะ เนี่ยที่ลงส่งไปนี่แอบร่วงหน่อยๆวันนี้ลุงทำจะมากับ Adventure มาช่วยตัวดันตัวไหนบ้างลูกรักสามกองนี้ ก็ผมคิดว่าถ้างั้นนะ mining ถ้าของคุณนะในชุดนี้ mining ก็เพราะว่าไอตัวที่จะ buy on fact อ่ะก็คือจีน ผมคิดว่างั้นนะ ผมคิดว่าจีนอาจจะเริ่มที่จะแบบ ผ่อนคลายมากขึ้นจากเนี้ย จีนจะเป็นอะไรที่ดี ผมเชื่อว่าจะดีขึ้นหลังจาก สาบานตนเนี่ยจีนจะดีขึ้นเรื่อยๆผมคิดว่าตัวที่จะมาจริงๆเลยเนี่ยในสัปดาห์นี้เลยนะผมคิดว่าน่าจะเป็นจีน นะครับ แต่วันนี้มันซื้อไม่ได้ไงวันนี้มันทำอะไรไม่ได้ นะ โอเค ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะ เดี๋ยววันนี้ต้องเข้าออฟฟิศนะ ถ้ามีคำถามอีกก็ฝากเข้ามาได้นะครับ ผมจะทำคลิปสั้นนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวคลิปสั้นเสร็จน้องแหม่ม พี่จะ แวะเข้ามาหน่อยเพราะวันนี้เข้าเร็วอาจจะมีคนที่เพิ่งเข้ามาแล้วเพิ่งถามอะไรอาจจะตอบคำถามเพิ่มอีกหน่อยนะทำคลิปสั้นกันก่อนแล้วกัน นะครับโอเคเนาะ Inauguration Day นะครับกองทุนต่างประเทศส่วนใหญ่อยู่ทำการตามตลาดสหรัฐขณะจุดโฟกัสของนักลงทุนทั่วโลกพุ่งตรงไปยัง Executive Orders ซึ่งถูกคาดหมายว่าจะรัวเซ็นเข็นออกมาหลังพิธีสาบานตนเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีวันนี้ ความจริงเกี่ยวกับนโยบายของทรัมป์จะทยอยเปิดเผยให้ตลาดรับรู้ตั้งแต่สัปดาห์นี้เป็นต้นไป เราคาดหวังว่าข้อเท็จจริง ซึ่งควรมีเหตุผลกว่าสิ่งที่ผู้คนมโนคิดกันไปเองว่ามันจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ น่าจะช่วยคลายความวิตกกังวลของนักลงทุนในตลาด เราเชื่อมั่นอย่างยิ่งว่ากองทุนหุ้นจีน KTA Shares และ KT China น่าจะได้รับประโยชน์สูงสุดจากความเปลี่ยนแปลงดังกล่าว นะครับมุมมองใหญ่ของเราก็คือปีนี้ถ้าเป็นรายประเทศเนี่ยแชมป์โลกแน่เป็นของหุ้นจีนสักที นะครับส่วน ราย sector นะครับ Big Story ซึ่งมีหลายบางปัจจัยที่คนยังไม่รับรู้คือเรื่องของ demand ของน้ำมันนโยบายที่เกี่ยวข้องกับ demand ไม่ใช่ supply นะครับคนโฟกัสที่ supply แต่ผมคาดหวังกับ demand ว่าจะยก valuation ของหุ้นกลุ่ม oil and gas ขึ้นยกกลุ่มนะครับ ก็คือ KT Energy นะเป็นราย sector KT Energy นะครับ ส่วนสินทรัพย์ทางเลือกเนี่ยเรายังอยู่กับ คริปโตเคอเรนซี Bitcoin แล้วก็ Blockchain นะ KT Blockchain แล้วก็ KT Bitcoin ETF Fund of Funds UI นะก็น่าจะเป็นตัวที่รับประโยชน์จากสภาพคล่องที่กลับมาจากนโยบายของเฟดที่ผ่อนคลายกว่าที่ควรจะเป็นในมุมมองผมนะว่าเฟดค่อนข้างผ่อนคลายตอนนี้สภาพคล่องมันมาที่นี่ มีการ ปรับฐานไปเมื่อช่วงเช้ามืดในตลาดอเมริกาสำหรับคริปโตเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีนะนักลงทุนค่อนข้างระมัดระวังกลัว sell on fact ขายก่อน fact อีกนะเพราะว่าคิดว่า sell จะมี sell on fact หลัง inauguration นะเขาก็ขายกันก่อนเลยเป็นอะไรที่ตลาดที่ค่อนข้าง healthy แล้วผมยังเชื่อว่ายังไปได้ไกลนะครับ ก็ บล็อกเชนบิตคอย นะก็เป็น alternative ที่เราชอบนะในมันไม่ได้เป็น alternative หมดหรอกเป็น แต่ว่าไอ underlying ของมันคือ alternative ถูกไหม ก็น่าจะเป็นประมาณนี้สำหรับวันนี้นะครับ FIF หยุดเยอะมาก กองทุนหุ้นญี่ปุ่นเปิดซื้อขายตามปกติณระดับนี้นิกเกิ 225 ต่ำกว่า 40,000 นะครับคนกังวลเกี่ยวกับเรื่องของ BOJ เราเชื่อว่า BOJ มี 2 สถานการณ์คือสถานการณ์แรกถ้าขึ้นดอกเบี้ยได้แปลว่า BOJ มั่นใจ ว่าขึ้นแล้วหุ้นไม่ตก นะพอเขาต้องประคับประคองเศรษฐกิจและตลาดหุ้นไปจนถึงกลางเดือนมีนา รอบการขึ้นค่าจ้างถ้าขึ้นค่าจ้างไม่ได้มีปัญหานะครับเขาต้องประคับประคองอย่างเต็มที่ถ้าขึ้นดอกเบี้ยได้แปลว่าตลาดเห็นชอบ นะแต่ว่าถ้าไม่ขึ้นดอกเบี้ยรอบนี้ก็จะเป็นครั้งที่2ละซึ่งขึ้นได้แล้วไม่ขึ้นต่อจากนี้ถ้าอเมริกาลดดอกเบี้ยต่อซึ่งอเมริกาดูเหมือนอยากจะลดดอกเบี้ยต่อนะญี่ปุ่นก็จะขึ้นดอกเบี้ยยากขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าส่วนต่างดอกเบี้ยมันจะบีบแคบเข้าหากัน นะคือถ้าขึ้นง่ายแล้วยังไม่ขึ้นก็จะเป็นครั้งที่2แล้วที่ทำแบบนี้หลังจากเดือนธันวาซึ่งขึ้นง่ายแล้วไม่ขึ้นนักลงทุนจะรู้ไต่ BOJ ว่าไม่อยากขึ้น นะหุ้นญี่ปุ่นก็น่าจะพุ่งขึ้นได้นะครับเราคาดหวังนิกเกิ225ในช่วงปี2ปีข้างหน้าเนี่ย 50,000 60,000 ไปเลย นะแล้วก็เป็นตลาดที่คิดว่าด้วยนโยบายแบบนี้มันน่าจะไปได้ดีแล้วหุ้นขึ้นได้ไม่ยาก ต่ำกว่า 40,000 นะครับยังคงน่าซื้อสะสม KTJP Fund เปิดทำการวันนี้ให้กองเดียวไปเลย KTJP Fund นะครับในวันที่วันหยุดกองหยุดเยอะจริงๆแล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับมาพบกันในเวลาเดิมปกติ 8:55 คุยทุกวันฟันทุกเช้า Fund Today by KTAM สวัสดีครับ สวัสดีไปแล้วว่ามีนิดนึง อ๋อมุมมองกอง REIT นะครับproperty ที่แนะนำให้ขายทิ้ง มองว่าดอกเบี้ยไม่ลงเอ๊ะ ที่แนะนำให้ขายทิ้งไอ้ใครให้ขายทิ้งอะ ดอกเบี้ยไม่ลง บางที่ให้ขายทิ้งอ๋อ ผมคิดว่าอย่างนี้ กรณีตอนเนี้ย มันไม่มีเศรษฐกิจถดถอยผมมองกรณีที่ยิวลงสองกรณีถูกป่ะ แล้วก็บอกว่า KT Bond KTW Corp น่าสนใจยิวลงกรณีแรกคือยิวลงของมันเอง คือคนตระหนักรู้ว่าเอ๊ะทำเข้ามาเนี่ยไม่ได้ทำให้เงินเฟ้ออะไรมากมายหรอกแล้วยิวก็เริ่มลงใช่ไหมความกังวลก่อนหน้านี้มากเกินไปคิดว่าเฟดจะลดดอกเบี้ยไม่ได้ปรากฏว่าเดี๋ยวก็จะคิดกันใหม่ว่าจะลดดอกเบี้ยได้มากขึ้นเฟดก็ออกมายืนยันใช่ไหมตอนนี้ยิวเหมือนว่าน่าจะลงมาบ้างตรงนี้ผมคาดหวังว่าจะเกิดสถานการณ์คล้ายๆกับกลางปีที่แล้ว คือยิวลงมาแบบสวยๆสักรอบหนึ่งนะแต่ยิวลงก็ลงไม่เยอะมากอะไรนะลงมาจะลงมาสักพักหนึ่งอ่ะ แล้วก็กลับขึ้นมาใหม่เพราะว่าตลาดบอนด์เนี่ยเป็น bear market นะเพราะยิวมันไม่ลงมากแล้วเพราะเศรษฐกิจถดถอยยาก นะแต่จะเกิดแบบยิวลงสวยๆเรียกว่า bond rally ยิวลงสวยๆประมาณเหมือนคล้ายๆกับต้นไตรมาส 3ปีที่แล้ว นะแล้วจังหวะแบบเนี้ยKT Property หรือแม้แต่ KTPIF เนี่ยก็น่าจะทำได้ดีก็น่าจะ มี NAV ที่แบบสูงขึ้นมาได้รอบหนึ่ง นะ ผมคิดว่าถ้าจะขายทิ้งหรือว่าจะเปลี่ยนตัวเล่นไปหาอะไรที่มีศักยภาพมากกว่านี้ ก็ใช้จังหวะนี้ให้มันขึ้นมาก่อน นะให้มันขึ้นมาก่อนแล้วคุณค่อยเปลี่ยนตัวเล่นเราก็บอกว่าถ้าคิดว่าเฟดลดดอกเบี้ยได้อะไรไปบล็อกเชนไปอะไรก็ได้ อะไรอย่างเนี้ยหรือว่าใครที่ ใครที่อยากจะซื้อ property อยู่แล้วอยากซื้อ KT Property อยากซื้อ KTPIF ผมว่าจังหวะนี้เป็นจังหวะซื้อด้วยซ้ำ ไม่ใช่จังหวะขายทิ้งนะ แล้วเดี๋ยวเราถ้าซื้ออยู่ยาวก็ซื้อตรงนี้ นะแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครอยากจะออกนะใครอยากจะออกหรือมานานแล้วเบื่ออยากจะไปหาอะไรอย่างอื่นที่มันมีศักยภาพสูงกว่านี้ก็รอให้มันขึ้นมาก่อนผมคิดว่ามันจะกำลังจะขึ้นไง รอให้มันขึ้นมาก่อนแล้วคุณค่อยเปลี่ยนตัวเล่น นะส่วนใครที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับตัวนี้ไม่ได้จำเป็นที่จะต้องซื้ออสังหา แล้วก็ไม่ได้ติดอยู่แล้วก็จะไม่สนใจไอ้ตัว property PIF ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าผมไม่ได้เป็นตัวเล่นเวลาศักยภาพมันไม่ได้สูงมากนะครับผมเล่นอย่างอื่นไงนะ เป็นอย่างนี้นะ คุณดอยครับจัดไปแล้วหนึ่งไม้ W ขอบลูกรัก นะ ลองดูครับลองดูครับชอบแบบนี้ผมก็ให้นะผมก็พยายามหาจังหวะให้ถึงแม้ไม่ ได้จะเล่นจริงจังก็เหอะนะผมอยากได้แรงๆกว่านี้ไงแต่ว่าถ้าชอบจริงสนใจอยู่ผมพยายามหาจังหวะให้ นะเหมือน property อ่ะนะ โอเคนะลองดูนะว่ารอบนี้จะได้ตังค์เปล่า ลองดูว่ารอบนี้จะได้ตังค์เปล่าหรืออยากถือซื้อถือยาวก็ไม่ว่ากันนะ ครับ เดี๋ยวนะเดี๋ยวดูหน่อยนะว่ามีคำถามเหลือไหม ไม่มีแล้วครับโอเคเมื่อกี้ปิดรายการไปเรียบร้อยนะครับผมแหมได้คลิปเรียบร้อยนะ ขอบคุณมากครับเราพบกันวันพรุ่งนี้นะครับ 8:55 เวลาเดิมสวัสดีครับ